วิธีในการฝึกจิตวิญญาณในการจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ชีวิตเรานะคะปรารถนาสิ่งไหนไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานหรือว่าความรักต่างๆ วันนี้เราจะมาเคลียร์ปัญหากัน ข้อแรกค่ะ จงเลือกแก้ปัญหาทีละปัญหาเท่านั้น เงินก็ไม่ดี งานก็ไม่ดี ความรักก็ไม่ดี โอ้ยไม่รู้จะแก้อะไร ทำร้ายตัวเองด้วยกันคิดว่าตัวเองมีปัญหาเยอะแยะมากมายนะถ้าเราดึงปัญหาไหนขึ้นได้หนึ่งปัญหา เราจะสามารถดึงไอ้ปัญหาอื่นๆตามมาได้ โดยที่เราจะเหนื่อยน้อยลง ข้อที่2 เราทำการคิดซ้ำๆย้ำๆถึงภาพผลลัพธ์ที่เราประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆแล้ว ถ้าเราความรักดี เราจะมีอารมณ์ความรู้สึกยังไง เราจะมีชีวิตเป็นยังไง แฟนเราจะปฏิบัติกับเรายังไง ถ้าความรักเราดี ถ้าเรามีการเงินดี ฉันจะมีชีวิตเป็นยังไง ฉันจะรู้สึกยังไง ฉันจะรู้สึกมั่นคง ฉันจะรู้สึกมั่งคั่ง ฉันจะรู้สึกว่าฉันอยากได้อะไรในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยนี้นะคะ ถ้าฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันจะแต่งตัวสวยๆยังไง ฉันจะมีสุขภาพที่ดียังไงคิดถึงซ้ำๆย้ำๆในผลลัพธ์ที่เราต้องการปรารถนาอยากจะได้ไปเลย คิดซ้ำๆย้ำๆมันบ่อยๆ ทุกวันทุกวันทุกวัน จักรวาลจะออกแกไนซ์ให้กับเรา เหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนต่างๆมาให้กับเรา คิดเป็นความสุขเท่านั้นและคิดมันซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆบ่อยๆ เวลาครูสอนนักเรียน Super VIP ของครูจะบอกว่าต้องคิดเกินนะ ถ้าคิดใกล้เคียงกับเป้าหมายเดิม มันจะไม่มีความเร้าใจและจะไม่มีแรงผลักให้เราขึ้นไป ข้อที่3นะคะ คือการอยู่ในสังคม ที่จะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ปรารถนา วันๆนั่งดูแต่เพจที่เป็นเรื่องลบๆ เราก็จะถูกดูดเข้าไปอยู่ในกลุ่มก้อนพลังงานนั้นด้วยเหมือนกันนะ คิดง่ายๆว่าใน 21 วันหรือว่าใน 3 เดือนใน 5 ปีของเรา เราอยู่กับคนแบบไหน เราจะเป็นพลังงานแบบนั้น ข้อที่ 4 นะคะ จงทำงานในเรื่องของจิตวิญญาณ 80% และทำงานในชีวิตจริง 20% บอกเลยว่าจะทำให้เรารวยง่าย สบายๆ และประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย สุขภาพดี ทำงานหนักไม่มีเวลาให้กับครอบครัว เท่ากับกำลัง พาตัวเองไปสู่จุดแตกหักของความสัมพันธ์ เพราะว่าการทำงานทางด้านจิตวิญญาณ มันจะทำให้เหมือนกับการทำงานในโลกเสมือนที่เราได้วางแผนมันไว้แล้วในจิตวิญญาณ อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะจ๊ะ พอเวลาที่เราไปทำงานมันจริงๆอ่ะ เราจะทำมันได้โดยใช้เวลาอันสั้นและง่าย แล้วแถมยังมีจักรวาลมาช่วยเราอีก มีคนมาช่วย มีลูกค้ามาอุดหนุน มีอะไรต่างๆนานา มีเครื่องมือดีๆมาให้เราได้ใช้อีก มาแบบง่ายๆสบายๆแบบมหัศจรรย์ เพราะว่า God Power ในตัวเราหรือว่าจักรวาลในตัวเรา จะ organize ชีวิตเราได้เอง นี่คือเรื่องของพลังงานและเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ แชร์กันออกไปด้วยนะจ๊ะ